สวัสดีครับท่านผู้ชมนายกอล์ฟพาเลาะและช่องพาไปม่วนนะครับนำเสนอเมนูหมกเห็ดญี่ปุ่นครับพี่น้องนำเห็ดมาล้างทำความสะอาดดีๆนะครับตำบักพริกใส่เข้าไปในหม้อครับท่านผู้ชมตอกไข่ใส่เข้าไปสองหน่วยนะครับให้มันเข้มข้นนะครับอ่าเขาต้องใส่ไข่ด้วยพี่น้องมันจังสิแซ่บนะครับใส่ผงชูรสนะครับน้ำตาล รสดี น้ำปลา แล้วก็พระเอกของงานครับขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านะครับผมนะฮะคนให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันยุ้มผักใส่เข้าไปนะครับใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะครับ เอ้ยคลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็ขึ้นตั้งไฟเลยนะครับต้มไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวมันจะติดหม้อมันจะไหม้นะครับพอเขามีฟองฟอดก็เตรียมตัวปิดฝานะครับ จวดรอแป๊บหนึ่งเปิดออกมานะครับโอ้โหเขาเซ็ตตัวแล้วนี่เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับเสิร์ฟเลยครับตักใส่ข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โห บอก